เอาเป็นไงบ้างปราง
3 2 1 อ่ะเอามา
มันเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มัน
คะ
ค่ะวันนี้
ได้ฟังสัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ เออก็ โอเคค่ะ
อ่าไม่
นี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
อ้าวไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วย
เอ่อ
ก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
ได้
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมะปราง
มัน
อ๋อก็
มะปรางมองตรงลูก
สบายใจสบายใจขึ้นถือว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่า
เออ เออ
ตก
กดดันไหมวันนี้คนจับตามองแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะ
เออ
นิดนึงเหมือนกันค่ะ
แล้วเรามีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมแบบว่าแบบ
วันนี้คือตั้ง
ได้คุยกับอะไรเขาอะไรเงี้ย
หลังเวที
อย่างวันนี้เหรอคะ
เออวันเนี้ย
ใด
วันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบ
คุยกันเยอะ
brief งานอะไรมากกว่า
ถามจริงมันมี moment ที่แบบประมาณแบบ
เกรงไหมเกรง
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เกรงๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เกรงค่ะแต่ว่า
บรรยากาศ
ก็แบบ ไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละ
เออ
เออเออเออ
ๆเหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะ
มิติใหม่เหรอคะยังไงคะ
เพิ่งเลิกกันแบบแต่แล้วก็แบบมาออกงาน
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็สัก
คู่กันแล้วแบบ
เออ
พักหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายหลายครั้ง
เออ
อะไรงาน
แล้วเหมือนกันค่ะ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหมปาง
มีไหม
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะมันดูเหมือนว่า
ไม่
<laughs> ยังงานต่อเนื่องต่อ
มันยังต้องมีต่อ
ที่
เนื่อง
เนื่อง
สามารถมีอีกได้นะคะใน
เออ
เออ
อนาคต
เออ
แต่
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแต่
เออ
แต่ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไปเรื่อย
อย่างเมื่อ
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหน
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ๊ะคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพคู่กันได้หรือเปล่าแต่
จาก
เออ
เฮ้ย
เราก็สามารถไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จาก
เออ
message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสาร message ที่เขาเข้าใจผิดระหว่างเขา
อืม
อ๋อ
กับพี่อะไรเงี้ยทำให้
ค่ะ
อาๆ
เขาเข้าใจปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
อืม ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
เรากังวล
สถานะไหมลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบ คนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะเพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือ
เนาะ
อ่า
เราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ
น้อยไหม
นอยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็นอยค่ะก็
มี
ความ
ยอมรับว่านอย
คอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
อ๋อก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็
เออแล้ว
มันเหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ control ความคิดของทุกคน
มีคอม
นี่ก็
ได้
เมนต์ที่เลยเถิด
negative อืม
เลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
เกินขอบเขตแล้วรุกล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ พื้นที่ส่วน
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่า
อ๋อ
มี cap ไว้บ้างไหมครับเผื่อไว้อนาคตนะ
แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
แคปเตรียมการไว้มีบ้างไหมแบบเข้าตากรรมการ
เออยังไม่ได้ค่ะไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตใช่
เป็นราวเนาะวุ่นวายไปอีก
ทุกวันนี้มัน ยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อยู่ระหว่าง
ของหนู
ตัวเองเขาหรือเปล่าเออ
อืมๆหรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
อ่า
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เอออยากจะเคลี อะไรเงี้ย
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปรางไม่สามารถที่จะ control ได้ค่ะก็จริงๆเราก็ไม่สามารถ
เออ
control ได้อยู่ดีแต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
เออ
ครับ
เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เออ
ยืนยันว่าไม่มีการคบซ้อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
อย่างเรื่องที่พี่สาวโอบเขาออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยมีคนบอกว่าเขาอยากมาขอโทษเราที่ทำให้อาจจะเราโดนว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้คุยเขาได้ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ยังค่ะยัง ยัง ยังไม่มีค่ะขอโทษอะไร
ก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวโอบส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็สนิทกันนะคะหมายถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
อา อา
เขาอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้แบบ
อา
พิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
จริงปังติดใจอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นความคิดของเขาส่วนตัวค่ะไม่ได้ติดใจอะไร
อืม
ไม่ได้เคืองโกรธ
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องโฟกัส
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
ยังไม่จบ
ต้องมาเคลียร์ต้องมา
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนอะสงสัยอะไรโทรมาถามได้ <laughs> จริงๆทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราโอเคไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไร
เออ
เออ
หรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้นะตรงนี้ค่ะ
ดิ วกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างครับปาง
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย
วิธีการฮีลใจคือ
ปิดมือถือเนาะ
นอนไปเลย
นอน
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
นอนหลับนอนหลับ
ไม่ปิดมือถือก็แบบคิดซะว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
เออ
ตื่นมาเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยค่ะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่
โอเค
เออ
โอเคค่ะมะปราง
ค่ะ พรุ่งนี้ก็เช้า
แต่นอนแล้ว
พรุ่งนี้
ปางใคร
นอนหลับใช่
ก็เช้า
อยากให้ลูก
นอนหลับใช่ไหมลูก
เพลงเหรอ
หลับอยู่ค่ะ <chuckles>
อ่ะปา